วันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับ Triumph Bobber ให้มากขึ้น คือต้องเริ่มก่อนว่าในปี 1940 1950 เนี่ยมันมีการแต่งรถหลังสงครามโลกที่เขาพยายามที่จะลดทอนชิ้นส่วนที่มันไม่จำเป็นออกจากตัวรถใหม่ว่าจะเป็นบังโคลนเบาะหลังทำยังไงก็ได้ให้รถมันกระทัดรัดที่สุดนึกออกไหม นั่นกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็เลยออกมาเป็นทรงที่เขาเรียกกันว่า Bobber ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และทาง Triumph ก็ได้หยิบเอา Bobber เนี่ยมาทำเป็นโมเดลออกจำหน่ายในปี 2016 ถึง 2017 โดยการวางเครื่องเดียวกับเจ้าตัว T120 ซึ่งก็มีขนาด 1,200 ซีซี แต่ถ้าเป็น Bobber เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะกำหนดแรงม้าอยู่ที่ประมาณ 70 กว่าแรงม้า แรงบิด 106 นิวตัน ความเป็น Bobber มันมีเสน่ห์ในตัวมันเอง ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนที่ถูกลดทอนออกไปน้อยลง ไม่มีเบาะหลังไม่มีอะไรท่อ 2 ออก 2 น้ำหนักตัวรถมันดูเหมือนจะเยอะนะ 250 โล แต่ด้วย ground clearance ที่เตี้ยมากๆ และ high seat ที่สูงแค่ 600 กว่ามิลลิเมตรเนี่ยมันทำให้เวลาเรานั่งเนี่ยคุณสังเกตดูผมสูง 178 เนี่ยคือขายังไงก็เหลือเยอะด้วย แต่อีกหนึ่งจุดที่ทำให้ Bobber มันรู้สึกว่า Bobber ก็คือท่านั่งทุกคนคุณจะเห็นได้ว่าพักเท้าของมันอยู่ตรงนี้ แต่แฮนด์อยู่ตรงนี้
ท่านั่งมันจะก้มๆหน่อยนะ แล้วก็เบาะเขาค่อนข้าง fix ท่านั่งของตัวคุณว่าคุณต้องนั่งท่านี้ กระจกเดิมมองเห็นชัดมากนะซ้ายขวาเพราะว่าบานมันใหญ่มากขนาดของ grip มือเนี่ยมันอ้วนแล้วก็จับพอดีมือรถเตี้ยนะทุกคนรู้สึกได้เลยพอนั่งแล้วรู้สึกเลยว่ารถเตี้ยพื้นมันอยู่ใกล้เรามากๆตัวรถเขามีให้2โหมดนะ rain กับ road บอกก่อนที่ผมรู้สึกชอบก็คือความนุ่มนวลของเครื่องยนต์ เนี่ย มันนุ่มอ่ะ เนี่ยมันเป็นสองสูบแบบตั้งอ่ะมันก็เลยรู้สึกว่ารถมันไม่ตึงตังไม่แบบไม่กระแทกทุกครั้งที่เราออกคันเร่งอะไรอย่างเงี้ยช่วงล่างติดรถก็ตามสไตล์รถเตี้ยโช้ควางนอนเลยนะคุณอาจจะไม่ได้รับความสะดวกสบายเท่าไหร่แต่ว่าสิ่งที่คุณจะได้รับคือความเท่แน่ๆ cruise control มีให้นะ คุณกดมันก็จะเซตไฟเขียวขึ้น cruise control ก็จะทำงานอัตโนมัติ ไม่ได้มีความรู้สึกว่าคลัตช์แข็งอะไรนะแต่ความรู้สึกว่ามันก็ใช้ได้ต่อให้ต้องกำคลัตช์ทุกครั้งที่เปลี่ยนเกียร์ส่งรถที่เป็น Bobber ออกจากโรงงานเลยเนี่ยซึ่งถ้าคุณใจเย็นแบบว่าเป็น premium high band แล้ว Bobber คลาสสิกแบบนี้ก็น่าจะมีแค่ Triumph เจ้าเดียวที่ทำซึ่งผมมองว่า
กับราคา 637,000 บาท มีให้เลือก 3 สีนะทุกคน ส่วนตัวชอบสีนี้นะ เพราะรู้สึกว่า Jet Black มันก็จะดูมืดไปหน่อย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นซาตินมันก็จะเป็นสีด้าน ตัวนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนไปเล็กน้อยจากโมเดลเดิมก็คือมีการขยายขนาดถังน้ำมันเป็น 14 ลิตร จากเดิม 12 ลิตรนะทุกคน แล้วก็วงล้อเป็นอลูมิเนียมแล้ว หน้าหลังขนาดเท่ากัน 16 16 หน้า 130 หลัง 150 จานเบรกหน้า 310 มิลลิเมตรหลัง 255 ผมเชื่อว่าเพียงพอต่อความต้องการแน่นอน และในโมเดลนี้เนี่ยเขายังเพิ่ม Cornering ABS เข้ามาด้วย ถ้าคุณกำลังมองหารถสักคันหนึ่งที่จะตอบขอสนองวันหยุดของคุณเป็น Weekend Bike ของคุณได้ เดินทางได้เล็กน้อย ผมบอกว่า Bobber 1,200 เนี่ยคุณจะได้โจทย์นี้แน่นอน